ครับสวัสดีครับเพื่อนที่ติดตามช่อง YouTube เน้นเที่ยวเน้นกินของผมนะครับ วันนี้ผมมาพาท่านมาเที่ยวเมืองเมืองหนึ่ง ซึ่งเป็นเมืองที่ใหญ่อันดับสี่ของประเทศเยอรมันนะครับ ชื่อว่าเมืองโคโลญครับ จะเป็นยังไงนะครับ เมืองโคโลญจะใหญ่แล้วก็สวยงามขนาดไหน เดี๋ยวท่านติดตามชมได้นะครับ ครับและข้างหลังผมเนี่ยนะครับ คือสะพานโฮเอนซอเลนครับ เป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญแห่งหนึ่งของเมืองโคโลญครับ สร้างข้ามแม่น้ำไลน์เป็นสะพานที่ใช้สำหรับ รถไฟข้ามผ่านนะครับ เดี๋ยวจะพาท่านขึ้นไปชมนะครับ นี่ครับ บริเวณบนสะพานนะครับ ก็จะมีด้านข้างไว้สำหรับให้คนเดินครับ ก็ตามธรรมเนียมนะครับ ก็จะมี ลูกกุญแจ อยู่ทุกสะพาน ยาวไกลจนถึงสุดสะพานนะครับ จากบนสะพานนะครับ เราก็จะเห็นหนึ่งสะพานอีกฝั่งอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะมี cable car ครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านไปชม การขึ้น cable car ของที่นี่นะครับ ครับ อาคารที่ท่านเห็นนี้นะครับ คือ Musical Dome นะครับ เป็นอาคารที่ใช้สำหรับการจัดแสดงการ ดนตรีแล้วก็ร้องเพลงนะครับ โอเปร่า ตั้งอยู่ ติดกับริมแม่น้ำไลน์เนี่ยนะครับ และดูก็จะคล้ายๆกับเป็นทางโอเปร่าเฮาส์ทางของทางออสเตรเลียครับ และนี่นะครับคือใบเมเปิลนะครับ ครับท่านผู้ชมและสำหรับข้างหลังผมนี่นะครับ คือมหาวิหารโคโลญนะครับ หรือเรียกว่าโคโลนคาซีดอลนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับ และสำคัญมากนะครับ สำหรับความเชื่อของชาวเยอรมัน เพราะว่าใช้สำหรับเก็บพระศพนะครับ ของอดีตกษัตริย์เยอรมันทั้งทั้งสิ้นนะครับจำนวนสามพระองค์นะครับ มีความสูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดจุดสามแปด เมตรครับ นี่เป็นน้ำพุนะครับ บริเวณข้างๆวิหารครับ ตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณหน้า วิหารนะครับ มหาวิหารโคโลญ เป็นสถาปัตยกรรมแบบหอคอยคู่ครับ อ่า วันนี้เปิดให้เข้าชมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปชมดูข้างในนะครับ บริเวณทางเข้าหน้าวิหารนะครับ ก็จะมีรูปปั้นของนักบุญทั้งหลายนะครับ เรียงรายอยู่โดยรอบ และ ข้างบนด้วยนะครับ ครับ เมื่อถึงเวลาเที่ยงตรงนะครับ เจ้าสิ่งนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่องดนตรีที่จะ เล่นโดยอัตโนมัตินะครับ เพื่อบอกเวลาว่าเป็นเวลาเที่ยงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ชมนะครับ อันนี้ก็ใกล้เที่ยงพอดี ตามธรรมเนียมของชาวเยอรมันนะครับ ก็ไม่ได้ต่างจากไทยสักเท่าไหร่ในการจุดเทียนเพื่อ ต่อให้ต่อชะตาให้เราโชคดีนะครับ ต่อชีวิตให้เรายืนยาวขึ้นนะครับ ก็จะมีการนำเทียนเหล่านี้นะครับ มาจุดต่อต่อกันนะครับ เดี๋ยวอันนี้เราจะลองจุดดูนะครับ ติดแล้วนะครับ อันดับหนึ่งดีกว่า ที่ท่านเห็นอยู่นี่นะครับ คือวินมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับเป็นรถรับจ้างนะครับ จะว่าจ้างไปที่ไหนก็สามารถเรียกได้เลยครับ เรามาชมภายนอกเอาดูแล้วกันนะครับ ก็มีความยิ่งใหญ่ ไม่แพ้ที่อื่นๆเช่นเดียวกัน ครับ และที่นี่คือยูโรปาลาส กับพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลตแห่งเมือง โคโลญครับ ครับและนี่คือในส่วนของคาเฟ่นะครับ สวยงามอลังการนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปลองชิมอาหารดูนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เท่าที่เห็นก็จะมีเค้กเครื่องดื่ม แล้วก็ช็อก ช็อกโกแลต กับ ไอศกรีมนะครับ ของคาเฟ่นะครับ ก็จะมีในส่วนของร้านค้าช็อกโกแลตครับ อันนี้ก็จะเป็นเมนูของทางร้านนะครับ ทาง ร้านใน museum นี่นะครับพิพิธภัณฑ์ช็อกโกแลต ก็จะมีเครื่องดื่ม มีช็อกโกแลต tower แบบนี้นะครับ เค้ก ต่างๆ แต่เดี๋ยวเราจะลองสั่งตัวนี้มาดูนะครับ แล้วมาดูหน้าตาว่าเป็นยังไง ราคาตัวนี้จะอยู่ที่ เก้าจุดเจ็ด ยูโรนะครับ ถึงแล้วนะครับ ได้แล้วนะครับ ตัวที่เราสั่ง เหมือนหรือไม่เหมือนก็ตัดสินใจดูนะครับ ว่าเหมือนหรือไม่เหมือน เดี๋ยวจะเริ่มลองชิมดูแล้วนะครับ จากดาร์กช็อกโกแลตก่อน ครับ เรามาเริ่มชิมดูนะครับ สับปะรดครับ ลองกับดาร์กช็อกโกแลต กล้วยครับ กับไวท์ช็อกโกแลต เยิ้มๆ อือฮึ สตรอเบอรี่ อร่อยครับ อันนี้เป็น เรียกว่าเป็นเครปนะครับ เครปของทางเยอรมันจะเป็นนิ่มๆ อืม อร่อยมากครับ ลอง ลองนี่ดูวัฟเฟิลครับ อร่อยครับ สำหรับบรรยากาศภายในร้านนะครับ ก็จะ แลดูออกจะไฮโซหน่อยนะครับ ล้อมรอบด้วยกระจก ติดวิวริมแม่น้ำไลน์นะครับ เป็นทรงโค้งโดมนะครับ โหบรรยากาศดีมากครับ ครับ ตอนนี้ผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาขึ้นโคโลนเคเบิลคาร์นะครับ หนึ่งในสิ่งที่จะต้องมาเจอ มาทำในเมืองโคโลญนะครับ เคเบิลคาร์เนี่ยนะครับ จะเป็นเคเบิลที่ข้ามแม่น้ำไลน์นะครับ ก็ไม่มีอะไรมาก ผมก็ได้ซื้อตั๋วไปกลับไป ในราคา เจ็ด ยูโรนะครับ เดี๋ยวเราเรามาชมกันนะครับ บรรยากาศในการข้ามแม่น้ำไลน์ด้วยเคเบิลคาร์ครับ นี่นะครับ เคเบิลคาร์กำลังออกตัวนะครับ ข้างล่างนั้นนะครับ จะเป็นเหมือนชายหาดนะครับ ทางรัฐบาลก็ได้ทำการถมที่ให้มันลักษณะคล้ายๆกับเป็นชายหาดนะครับ ครับท่านผู้ชมสำหรับการท่องเที่ยวเมืองโคโลญใน อี พี นี้ ผมได้ทำให้ท่านรู้จักเมืองโคโลญดีขึ้นไหมครับ สำหรับ อี พี หน้าจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับโปรดติดตามช่อง YouTube ของผมเน้นเที่ยวเน้นกินต่อไปนะครับพบกันใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ